สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตะลุยแหลกแดกไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะพาไป ดูโปรโมชั่นดีของ Harrison Butcher เบอร์เกอร์เนื้อทะลัก เดี๋ยวตามติดตามผมมานะครับ เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า มีอะไรมั่ง ติดตามกันมานะครับ
เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ หน้าร้านก็จะมีเนื้อดรายเอจแขวนอยู่ในตู้ไดเอทที่อยู่ในอุณหภูมิที่ควบคุม ชิ้นใหญ่มาก ตกใจนี่งูหรือไดโนเสาร์เนี่ย และในส่วนที่ซื้อกลับบ้านไปทำเอง เขาก็มีขาย เลือกกันตามใจชอบเลยนะครับ ราคาก็ตามขนาดและน้ำหนัก และก็ส่วนต่างๆของเนื้อ ทีนี้มาดูบรรยากาศในร้านกันครับ ก็จะมีเตาอบเตาย่าง เพราะที่นี่ไม่ได้มีแต่เบอร์เกอร์เพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก เนื้อนุ่มฉ่ำ มียันผัดกะเพราเลยก็ว่าได้ อ้าว ของผมได้แล้ว ไปเอาก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาบอกรสชาติและความอร่อย และจะมารีวิวที่ร้านพร้อมเมนูที่เด็ดของทางร้าน ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ